มันยังไงกันน้ำสีส้มกับสีแดงเลือกก็ทะลุไปตั้ง14แล้ว14 ล้านแล้วอะไรอีก250อะไรนะโอ้โห ยุ่งยากนะป่าเนาะ
โอ้มึงจะมาแพ้มาเอาอะไรเอางานเราดีกว่าเนี่ยงานป่าเนี่ย
งานอะไรกัน
ชัวร์ ถ้านั่งท่านี้เองก็ต้องรู้อยู่แล้ว
รู้อะไร
หวยไงงวดที่แล้วตัวเองไปบนไว้นะมันถูกป๋าจะซื้อ
เอาเลขอะไรสรุป
เลข4114แหละดูท่ามันจะใต้ดินมันก็ไม่ได้เรื่องแล้วไอ้เจ้าวันบางวันกูไม่แทงแล้ว
ทำไมอีกอะ
แทงก็ถูกก็ไม่ได้ตังค์หมดที่เป็นไม่รู้กี่ไร่แล้ว
แล้วจะให้ไปแทงที่ไหนถ้าไม่แทงกับมัน
เปลี่ยนเป็นรัฐบาลนั่นล็อตเตอรี่นะ
ลอตเตอรี่อะไรป้าเคยเล่นหวยอยู่บนดินด้วยเหรอ
เอาลอตเตอรี่อ่ะคือไงเอาได้ไงมันมาพอดีนะเรียกมันมา
เฮ้ย
ฮะ
นี่
เออ
มามีอะไรแล้วมาป่าเอาหมดอะ
เรียกล็อตเตอรี่ป่ะฮะเหลืออยู่เท่านั้นล่ะ
เอาเลขอะไรเนี่ยป้า
นั่นแหละ4114นะถามมันนี่มีกี่ใบ
เซนะเหลืออยู่โฮบา
ดูดิมีกี่ใบ เอาหมดอะ
36 ล้านเลยครับป๋า
มี6 ใบป่ะเอากี่ใบ
เอาหมดอะ
ฉีกมาดิ
โอเค
เดี๋ยว ใบอะไร
เอาอย่างนี้แล้วกันโฮบาพอ5,000เดียวฮะมะ
6 ใบ1,000เอามา
ต้องอย่างนั้นนะ
เฮ้ยถ้าถูกนี่ได้เท่าไหร่วะ
โฮบา36 ล้านครับป๋า
30 กว่าล้าน
หวาเจี๊ย
คุ้มเสียโอนได้ไหม
โอ้ได้ครับผมสแกนตอนนี้ได้เลย
ไปละเงินไปละ
เอ้ยเงยยังมาฆ่าเลย
โอนไปแล้ว
โอ้ละเจ๊เหรอเดี๋ยวขอถ่ายสลิดหน่อยได้ไหม
ไอ้เงินมันค้างเงินค้างระบบมันลวน
ข้อหน้างานว่าแล้ว
เอาโอนมาอีกทีนึง ไปแล้วเงินไปแล้ว นี่นวพล
มากดต่อรอด้วย นี่จะเรียกโมนี่แล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยนะกดต่อรอด้วยซะ ดูนะดูนะดูสลิดเดี๋ยวขอถ่ายสลิดนะ
เรียบร้อยยังวะ
แค่นั้นแหละ
ไปเลยไป
36 ล้านเนี่ย
41นี่ถ้าจะแรงจริงวะป่ะ2 ใบเลยนี่หวยชุดนี่ มันบางๆวะป่ะ ป้าดูดิเนี่ยหวยชุดยังไงของมัน
แล้วมึงซื้อมึงไม่ได้ดูเลยเหรอ
เอาก็มันอยู่ในซองใครจะไปเห็นล่ะ เอาไงต่อเนี่ย
มึงก็ไปบนดิงวดที่แล้วมึงไปบนไหนมา
ต้นมะขามท้ายซอยนะ
นั่นแหละมึงไปบนให้เนี่ยเอาให้เลขตัวนี้
บนด้วยอะไรอะ
ต้องถามคนแถวนั้นน่ะ
ให้คนแถวนั้นบอกเลยอะ
เออ
ไปเลยไหมเนี่ย
ไปเลย ถูกสักใบก็ยังดีเว้ยได้ตั้ง6 ล้านไอ้1,000อะขนหน้าแข้งกูไม่ร่วงหรอก
ปั้นให้ใหม่ๆเลย โอ้มือนี้ได้รถพ่วงเว้ย
ถูกกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรองวดที่แล้วอ่ะ
เอ้ามาบ่นนี่พี่แม่นบอมาถูกที่แล้วครับพี่ที่นี่เนี่ยรับประกันความแม่นได้เลยเพราะว่าสิเป็นขอลูกขอเลี้ยงของานขอรัฐบาลนี่
แต่ว่าไปไอ้น้องที่นี่เขาชอบอะไรวะ
ครับ กุมารส้มน่ะมันมักอยู่ที่สูง มักอยู่ทั้งฟ้า
ถึงว่าให้บานเลย
แมนแล้วครับ
ถ้าได้เลขไปนี่เอาเลขมาขอนี่คือถ้าถูกก็ถวายจัดเต็มได้เลยใช่ไหม
แมนครับผม
ได้เดี๋ยวพี่จะกระหน่ำให้เละเลย
อยากได้อย่างอะขอได้เลยครับบทสวดง่ายๆเลย
ขอบใจมากไอ้น้อง
ครับพี่
พี่ขอถวายก่อนแล้วกัน
ครับผม
โอ้โหสงสัยเจ้าที่แรง เรียบร้อยน้อง
ครับพี่
เดี๋ยวพี่มาถวายจัดเต็มเลยให้ถูกอย่างเดียวแหละ
ขอให้พี่โชคดีครับพี่
ครับผมเจอกันครับ
สมเอ้ยให้โชคให้ลาภเพิ่นเด้อเพิ่นสิให้รางวัลจัดหนักจัดใหญ่เลยเด้ให้อ้ายได้เปอร์เซ็นต์นำเขาเด้
ใหญ่จริงปะวะใหญ่เหมือนที่ป้าพูดนะ หุ่นยนต์มึงจะให้กูไปสู้ใคร กูบอกว่ากูชอบเครื่องบิน เนี่ย วันหลังมึงเอาเครื่องบินมากันเยอะๆนะ
รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม
เราจะถูกไหมเนี่ย
พุทธศักราช 2566 เลขที่ออก 714041
เฮ้ย เลขเราเหรอป่ะ
714041รางวัลที่หนึ่งเฮ้ย รางวัลที่หนึ่งเฟิร์สเอ้ย
เราขึ้นเงินที่ไหนเนี่ยป่ะ
ฉลากกินแบ่งไง
โทรตามแท็กซี่เลย ฮัลโหล มารับเลยเครือข่ายหมู่8สุมป๋าโจ้หน้ากองสลากกินแบ่งเค เรียบร้อยครับป่า
เอ้ยก่อนจะไปขึ้นเงินไปแก้บนก่อน
แก้บนก่อนเลยเหรอป่าไปเอาตังค์ก่อนดิมาซื้ออะ
เฮ้ยแค่นี้เดี๋ยวกูจำลองใจก่อน
เอางั้นเลยเหรอป่า งั้นก็เดี๋ยวให้อูเบอร์ไปเนี่ยไปที่ศาลก่อนเลย
แล้วมึงไปบนอะไรมาวะขอให้มาเต็มๆเลยเนี่ยของที่เขาชอบเปล่า
ของที่เขาชอบดิผมก็ถามเด็กที่นั่นเลย
อะไรวะ
แถวนั้นผมเห็นเครื่องบินมันวางอยู่ให้เกลื่อนเลยผมเลยว่านี่ชอบแน่เลยจัดใหญ่ให้เลย
มันจะคันสักเท่าไหร่วะเครื่องบินของเล่นมึงอะ
ป่าบอกให้ผมบนใหญ่ผมก็เลยเล่นใหญ่เลย
มึงบนอะไรวะเท่าไหร่กูก็จ่าย
โบอิ้ง737
มันเป็นพันยังไงวะเอามาดูสิ
นี่ผมเล่นใหญ่มาเลยป่าโบอิ้ง737 แม็ก10คัน
แค่134
134 ล้านดอลลาร์
เงินไทยกี่บาทวะ
4,538 ล้านโดยประมาณ
เราถูกหวยเท่าไหร่
6 ล้าน
6 ล้าน 6 ล้านอัน 4,000 กว่าล้าน เฮ้ย
เราถูกหวยไง
6 ล้านเลยเฟิร์ส6 ล้านอันนี้เฮ้ย
4,000 ล้าน
4,000 ล้าน เฮ้ย6 ล้านถูกหวย6 ล้าน
ใช่ป่ะนี่
6 ล้าน อันนี้
4,000
4,000
ป่าไปไร ก็ไปรับเงินนี่ป่ะ
มึงเข้าไปขึ้นทีเดียว
ไม่ไปขึ้นเงินเหรอ
ทุยไปขึ้นทำพ่อมึงเลย6 ล้านอันนั้นมัน4,000 กว่าล้าน
ก็ป่าบอกให้ผมบนน่ะ
กูให้มึงบนของเล่นอันนี้มึงเล่นของจริงเลยโบอิ้งอะไรของมึงน่ะ
737 แม็กเทน
นี่6 ล้านใบเดียวมึงจะกล้าไปขึ้นนี่ก็
ไม่กล้าไปขึ้นเงินเลย
ไม่กล้าเลยแหละ เอาไงล่ะ มึงไปบนน่ะ
นี่สรุปป่าไปขึ้นเงินไหมเนี่ยเขารออยู่เนี่ย
มึงจะให้กูทำยังไงเฟิร์ส
ก็ไปขึ้นเงินไงป่ะ
ถูกตั้ง6 ล้านขึ้นเงินไม่ได้จะทำยังไง
ก็เราก็ไปขึ้นเงินปกติ
มึงจะให้กูทำยังไง โอ้ย มึงต่อรองมีลำเล็กกว่านั้นไหมวะ
เอาลำเล็กกว่านั้นเดี๋ยวผมดูให้ มีป่ะนี่โบอิ้ง737 700
700 บาทเหรอ
เฮ้อชื่อรุ่นมันส่วนราคามันอะ2,997 ล้าน
2,997 ล้าน เฮ้ย เฮ้ย2,997 ล้าน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยป๋า
เฮ้ย
มีลำเล็กกว่านั้น
2-3 แสนเปล่า
โบอิ้ง777 1,569 ล้าน
เหรอเฮ้ยไปไกลไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป เดี๋ยวมีเริ่มกูอยู่ไหนวะกูตามล่ามสักทีดีวะเฮ้ย เฮ้ย ถูกหวยตั้ง6 ล้าน เฮียต้องมาจ่าย4,000 5,000 ล้าน มึงอยู่ใกล้กู ตายแน่มึง
พี่ว่าคนจะจำผมได้ไหมเนี่ย
มึงใคร
น่ะพี่ยังจำผมไม่ได้เหรอคนดูจะจำผมได้เหรอ
เอ้า มึงเป็นใครเนี่ย
มุกแปดไงเจ็บมุกแปดอะสองเส้นผมอะ
เส้นผมไหนเดี๋ยวนี้นะบักนอนนะบักอ้อนะ มันไปแล้วบักนั่น
ไม่ใช่
มึงวางเป็นน้องเส้นผมมึงเป็นน้องเส้นผมสีอย่างเอา
สีดำ
นี่มึงเป็นสีแดง
อ่ะก็ไปทำสีมาใหม่อ่ะ
แล้วเฮ็ดไหมล่ะเขาที่จำได้บ่บักปึก
สีขาวก็จำไม่ได้งวดที่แล้ว
อยู่ที่ดวงแล้วสนะ
ดวงอะไร
ดวงจันทร์จันวาดวาดภาพ
ภาพอะไร
ภาพเหมือน
เหมือนใคร
เหมือนเว้ย
โอ้ยวาย
ฝากคนดูนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยด้วยครับให้มันฮอดล้านเร็วๆให้บักกะนี้ได้จำมันได้บ่เนี่ย
จำผมได้เปล่า
บ่ได้ดอก
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเลิก